ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP_789 Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้า อยากจะรู้ว่าในเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้านะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมหรือภายใน ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันไปตกในเรือนเสียหรือเรือนอริ มันก็แปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยจะสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาในหลาย ๆ เรื่อง ปัญหาเรื่องแรกก็คือปัญหาเรื่องเคราะห์เรื่องสุขภาพหรือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย จึงทำให้ตัวของคุณเองไม่ค่อย active action เท่าไหร่ หรือไม่ค่อยขยันเท่าที่ควร อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้หรืออุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับทำให้คุณมีรู้สึก ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือทำอะไรไม่ค่อยคล่องตัว แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของสุขภาพ คุณอาจจะรู้สึกเป็นความกังวลใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน งานที่คุณทำอยู่อาจจะมีปัญหา หรืออาจจะมีความยุ่งยาก หรืออาจจะมีความเหนื่อยยากลำบาก จึงทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะตื่นไปทำงานนะครับ อยากจะนอน อยากจะอยู่ อยากจะพัก อยากจะเบรก แต่ว่าด้วยความจำเป็นหรือด้วยภาระหน้าที่สำคัญหลาย ๆ อย่าง จึงทำให้คุณต้องก้าวลุกออกจากที่นอนเพื่อจะไปทำงาน แต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้หรือไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นปัญหาในเรื่องของเนื้องานมันยังเป็นแบบนี้จนถึงปีหน้าเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงาน ผมว่ารออดทนหลังจากพ้นสิ้นเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วเนี่ย พอเข้าสู่ในช่วงปีหน้า การเริ่มต้นใหม่ๆศักราชใหม่ๆ พศใหม่ๆ มันอาจจะทำให้ ชีวิตของคุณน่าจะแฮปปี้มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของเนื้องานหากจะเปลี่ยนงานหรือจะย้ายงานหรือจะหาสังกัดใหม่ก็ขอให้เป็นต้นปีหน้าดีกว่าเพราะยังไงตอนนี้บริษัทต่างๆก็คงไม่อยากจะรับเราเข้าทำงานถ้าไม่มีความจำเป็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือคนงานที่อาจจะต้องขาดอะไรแล้วแต่ผมว่าบริษัททุกบริษัทน่าจะไปสตาร์ทหรือเริ่มต้นในปีหน้ามากกว่าฉะนั้นตอนนี้ความเบื่อความเซ็งก็ยังเป็นแบบนี้อยู่จนถึงประมาณสิ้นเดือนธันวาคมเลยทีเดียวก็ยังไงก็แล้วแต่ก็พยายามเข้าอกเข้าใจในบริบทของดวงดาวที่มันโคจรอยู่ในปัจจุบันนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเรื่องงานผ่านไปแล้วเรามาว่ากันในเรื่องของการเงินดูบ้างถึงแม้งานของคุณอาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งหรืออาจจะเครียดในหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่การเงินของคุณยังพอหมุน ยังพอหาได้การหมุนหรือพอหาได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหลือแต่ว่าในแต่ละเดือนที่จะก้าวผ่านไปเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะหาเงินจากส่วนอื่นๆจากช่องทางอื่นๆเพื่อจะมาใช้จ่ายในชีวิตครอบครัวของคุณหรือใน เรื่องของหนี้สินต่างๆที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตหรือจะต้องช่วยเหลือครอบครัวต่างๆคุณก็ยังมีโอกาสที่จะหมุนเงินหรือหาเงินได้ในช่วงนี้จึงอยากให้คุณมั่นใจว่าถึงแม้การเงินมันอาจจะฝืดหรืออาจจะติดลบแต่ยังไงก็แล้วแต่เดือนธันวาคมนี้ยังเป็นเดือนที่คุณยังพอหายใจหายคอคล่องตัวหน่อยก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ เรามาว่ากันในเรื่องของความรักดูบ้างผมอยากจะวิเคราะห์ดวงความรักของคนปีมะเมียไว้อยู่2กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะครับใช้ชีวิตกันมาในระยะเวลาหนึ่งหรือแต่งงานแต่งการจนมีลูกมีเต้ามาแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนักอาจจะมีปัญหาสะสมมาก่อนหน้านี้ราวๆ 2-3 ปีแต่ในช่วงนี้มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆอยู่แต่ถ้ามันเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ในช่วงนี้ก็ถือว่ามันก็ยังอยู่ในวนลูปเดิมมันยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันอาจจะทำให้เรารู้สึก เข้าใจมันมากขึ้นเหตุผลมันมีสำหรับตัวของเรามากขึ้นถึงแม้มันจะมีความขัดแย้งความคิดความอ่านไม่ลงรอยกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแตกหักหรือแตกแยกหรือจะต้อง หย่าร้างกันคงไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนั้นแต่อาจจะแค่คุยน้อยหน่อย ไม่ค่อยมีคำปรึกษาหารือหรือคำแนะนำใดๆนะครับแต่ความสัมพันธ์ในการดำเนินชีวิตของคุณก็ยังพอที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ถึงแม้มันจะไม่ได้ดี 100% แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ใน โหมดของการที่ยังเห็นหน้าเห็นตายังเห็นว่า มีความเป็นอยู่อย่างไรประมาณนั้นมากกว่าแต่ก็ถือว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มสำหรับคนโสดหรือสำหรับคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่อาจจะยังดูกระท่อนกระแท่นหรืออาจจะยังดูไม่ค่อยคืบหน้ามากเท่าที่ควรเพราะตำแหน่งของดวงดาวดันตกโคจรในเรือนชะตาที่เสียฉะนั้นความคิดความเห็นอาจจะมีมุมมองแตกต่างกันเวลาที่พบที่เจอกันอาจจะน้อยลงหรืออาจจะยังคลาดเคลื่อนกันไปนะครับหรืออาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆที่อาจจะทำให้ตัวเลือกที่คุณเคยคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือหาคนใหม่เข้ามาฉะนั้นความรักสำหรับคนใหม่ตอนนี้ยังดูไม่ค่อยดีนักยังมีเรื่องยังมีเป็นประเด็นหรือยังมีปัญหาคงต้องรอให้พ้นในช่วง 3-4 เดือนนี้ไปก่อนปัญหาความรักของคุณก็อาจจะกลับมาดีมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้ถึงแม้จะเปิดใจกับใครใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีคุณสมบัติที่ใช่ในอุดมคติของคุณมันอาจจะมีข้อดีและข้อเสียปะปนกันไปก็อาจจะยังไม่ได้ถูกอกถูกใจคุณสักเท่าไหร่ก็ต้องพยายาม <coughs> ศึกษา และพยายามที่จะเปิดใจกันต่อไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจในเรื่องนี้ถ้าคนโสดก็อย่าเพิ่งผลีผามอย่าเพิ่ง ทำอะไรเร่งด่วนรีบด่วนมากเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ต้องมาแก้ไขปัญหาในภายหลังมันค่อนข้างจะยุ่งยากเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่ คาดหวังสำหรับมนุษย์ทุกคนก็คือเรื่องของโชคลาภตำแหน่งของดาวโชคลาภพอมีไหมก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะไม่มากหรือว่าไม่ได้มี ช่องทางในการที่จะได้โชคลาภเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตอาจจะเป็นโชคลาภแบบก้อนเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะครับก็อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับก็ลองดูว่าจะเสี่ยงโชคเลขไหนที่เป็นเลขที่คุณชอบ <coughs> เลขที่อยู่ในกระแสเป็นเลขที่คุณ <coughs> ไปเสี่ยงซิมซีมาไปขอมาก็ลองเสี่ยงโชคดูอาจจะได้แบบเล็กๆไม่ได้มากมายใหญ่โตอะไรนะครับสิ่งที่จะต้องกังวลใจสำหรับตัวคุณก็มีอยู่2เรื่องคือความกังวลใจที่คุณอาจจะมีอยู่ในหลายๆเรื่องตอนนี้มันอยู่ในหัวของคุณหลายเรื่องเลยทีเดียวอาจจะยังคิดไม่ตกแก้ไม่ออกแต่อยากจะให้คุณ ใจร่มๆหรือใจนิ่งๆไว้ทุกปัญหายังไงมันมีทางแก้ไขอยู่แล้วแต่บางครั้งอาจจะต้องรอเวลารอ timing ของมันนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของความคิดก็เป็นเรื่องของสุขภาพที่ผม บอกวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าไม่เบื่อไม่เซ็งก็ต้องระวังเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องอุบัติเหตุ <coughs> หรือเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งตัวเราไม่ค่อยดีนักอาจจะไม่ดี ช่วงหนึ่งก็คือในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับแล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาของคนรอบข้างนะครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยปัญหาคนรอบข้างคุยพูดจายังไงก็อาจจะมีปัญหามี คำพูดที่อาจจะไม่ค่อยลื่นหูสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีประเด็นมีความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคือเพื่อนที่เคยเรียนเคยคบกันมาก็อาจจะมีความคิดความอ่านไม่ตรงกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีความขัดแย้งในงานที่อาจจะทำงานแล้วไปด้วยกันไม่ได้ หรือญาติพี่น้องของคุณอาจจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็เป็นทุกข์หรือว่ามีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้องของคุณก็เป็นได้ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยพ้นกลางเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วปัญหากับคนรอบข้างมันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข 0957050163 HOROVIP_789 นี่คือ ID Line นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ